สวัสดีครับ วันนี้จะมาเทสหม้อ ตัวนี้หม้อน็อกหนึ่งแอมป์ ตัวนี้สองแอมป์นะครับ เทสกับหลอดห้าร้อยวัตต์ วันนี้จะมีวงจรมาแบ่งด้วยนะครับ เผื่อมีใครสนใจอยากทำตอนนี้มาเทสหม้อก่อนครับ ไฟต่ำนะครับ ตัวนี้หนึ่งแอมป์นะครับ อันนี้คีบผิดขั้วก็ไม่พังนะครับ ทุกตัวนะครับที่คีบผิดขั้วไม่พังครับ ต่อไปมาลองตัวสองแอมป์กันนะครับ ไฟต่ำนะครับ ไฟสูงครับ ต่อกันที่วงจรนะครับ อันนี้สำหรับ หนึ่งแอมป์ถึงสามแอมป์นะครับ พันพันสูตรนี้ได้นะครับ อันนี้ กดเข้า เอ็น หนึ่ง เบอร์สิบเจ็ด สามสิบรอบนะครับ เอ็น สอง นี่ก็คือขด feedback มันนะครับ เบอร์ยี่สิบห้า พันสามสิบสามรอบ อันนี้ เอ็น สาม คือไฟออกนะครับ เบอร์ยี่สิบห้าเหมือนกัน พันสองร้อยห้าสิบ หรือ พันสามร้อย รอบ หรือถ้าเราจะทำแบบ มี step ปรับไฟได้เราก็พัน สองร้อยห้าสิบ บวก แล้วก็ tap ออกมา แล้วก็บวกไปอีก ห้าสิบ รอบนะครับ อันนี้ ค่า R อันที่จริงมันต้องไล่ไล่ดูนะครับ แต่ว่าอันนี้ ว่าอันที่ผมทำตัวนี้มันจะ ร้อยยี่สิบ ตัวนี้ ห้า ห้าสิบหก ทางไฟบวกจะร้อยยี่สิบโอห์มนะครับ ทางไฟลบจะ ห้าสิบหกโอห์ม ขาออกใส่ C ตัว สีน้ำตาลนะครับ หนึ่งศูนย์สี่ สองพันโวลต์ ใส่แค่ตัวเดียวก็ได้ครับ หรือว่าเราจะทำเป็น ไดโอด แล้วก็มีซีคอมอีกเหมือนหม้อตลาดก็ได้ แต่ผมจะทำแบบนี้ทุกตัว ใส่ตัวเดียว สนใจก็ ลองไปทำเล่นดูกันนะครับ